อันนี้พูดไปแล้วใครจะดราม่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเราพูดความจริงว่า ทำดีๆทำดีๆตั้งใจทำ อืมไม่ใช่สักทำไปทำไปหาแต่เงินไปอย่างเดียวเวลาถ่ายคลิปหาแต่เงิน เพื่อความระมัดระวังอย่าง ลูกฉันบางคนจะเห็นไปทัวร์อะไรเด้ออะไรก็ได้ มันหลายครั้งแล้ว
งานนี้ต้องบอกได้เลยค่ะว่าเกิดดราม่าอีกแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของทางด้านสาวแพรวพราวแสงทองนักร้องหมอลำซิ่งชื่อดังนั่นเองค่ะคุณผู้ชมที่ก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่าโอ้โหทำเอาชาวเน็ตนะคะถึงขั้นเข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ทางด้านของแพรวพราวแสงทองนะคะได้มีการออกมาไลฟ์สดค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่กับหนุ่มซันวงศธรนะคะแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ก็มีลูกๆนะคะได้มีการเข้ามาร่วมไลฟ์สดอีกด้วยค่ะแต่ว่าใดๆในบางช่วงบางตอนนะคะก็เกิดภาพที่ไม่เหมาะสมของน้องนาริตะเนี่ยออกมาสู่สาธารณะนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้นะคะทางด้านของเพจดังอย่างอีป้าข้างบ้านเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ค่ะบอกว่าพักเรื่องเป็กแวะมาหาแม่แพ้วคือเขาอยากถ่ายโมเมนต์ความน่ารักความอบอุ่นของครอบครัวว่าป๊าปีเนี่ยก็ชอบเล่นซ่อนแอบสนุกกับเด็กๆพอคลิปที่ออกมาคือลูกสาวนั่งกุ่งเก่งในโผล่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยเตือนสติว่าอย่าพลาดบ่อยนั้นลูกฉันจะทำอะไรก็ทำดีๆตั้งใจทำไม่ใช่สักจะหาแต่เงินอย่างเดียวก่อนลงต้องตรวจสอบก่อนนะยิ่งไลฟ์สดต้องระมัดระวังไม่ใช่ลงอย่างเดียวเพื่อเอายอดวิวผมหมายถึงคนถ่ายนะจะถ่ายก็ต้องดูต้องเอาใจใส่ลูกผมแต่มันก็มีคนเถียงเอาอะไรกับเด็กใส่กุงเกงในอยู่นะไม่ได้โป๊เลยโอ้โหคุณผู้ชมงานนี้นะคะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยจะมีการออกมาพูดถึงเรื่องราวดังกล่าวนี้ว่าอย่างไรกันบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันค่ะ
อ๋อ อ๋อคลิปนาริตะ มันมีคนโพสต์ว่านาริตะมีคลิปนาริตะออกมาแล้วแบบเหมือนไม่ระวัง เป็นใช่ไหม โพสต์เป็นเป็นข้อความเอาเข้าใจแล้ว เขาพูดคนละเรื่องเขาบอกกันเรื่องละเรื่องเราคลิปนะ คลิปนาริตะใช่ไหมอันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้คือพูดจริงว่าไม่รู้ว่าคลิป คลิปที่เขาเกิดขึ้นมาน่ะคืออะไรแต่ว่า ทุกครั้งที่ผมถ่ายคลิปลูกเนี่ย จะระวังที่สุดเรื่องเรื่องตีนซินเรื่องหางกระโปรงเสียมือปิดตลอดเลย ไม่เคยผมไม่เคยหลุดเลยนะเครื่องเก่ง
แต่ถ้าใครเห็นก็ไม่ต้องแชร์หรือไม่ต้องตัดมาลง ดีกว่า
คลิปในต่างไม่เรียบร้อย ก็ ไม่รู้ครับเพราะผมไม่เห็นไม่ได้เห็นนะครับ เห็นแต่ข้อความไอซีว่า ถ่ายคลิปไม่ระวังกางเกงในออกอันนั้นแลบลิ้นกกนอันนั้นอันนี้อันนั้น ก็เลยงงว่า มันคืออะไรผมไม่รู้อะ แต่ถ้าเกิดลบแล้วก็ดีดีครับแต่อย่าพลาดบ่อยนะ เพราะมันเป็นลูกชั้นนะทำดีๆ ทำดีๆอะไรก็ขอทำดีๆนะครับ เมื่อนานเมื่อนานนานไปแล้วช่วงหนึ่งแล้วก็ ก็ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่อนข้างหลายครั้งอยู่ เพราะว่ามันมีคนถ่ายคลิป เกินขอบเขต ของคำว่าความระวัง จริงๆผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้น อันนี้พูดไปแล้วใครจะดราม่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเราพูดความจริงว่า ทำดีๆ ทำดีๆตั้งใจทำ อืมไม่ใช่สักทำไปทำไปหาแต่เงินไปอย่างเดียวเพื่อนถ่ายคลิปหาแต่เงิน เพื่อความระมัดระวังอย่าง ลูกฉันบางคนจะเห็นไปทัวร์อะไรเด้ออะไรก็ได้ มันหลายครั้งแล้วแต่นี่บรวมเป็นคลิปอย่างแต่ว่าถ้าเป็นแบบพวกเอา อันนี้ดูอันนี้ก่อนลงตรวจสอบไหม ฉันถามว่าการถ่ายคลิปของแต่ละคนเนี่ยมันต้องตรวจสอบไหมเลือกสักแต่ถ่าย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 ลงไปเอายอดวิวลงเอาเงินเหรียญเฟซบุ๊กจากพี่มาร์คซักเบิร์ก เอารายได้แต่ไม่เอาใจใส่เลยว่า คนคนหนึ่งเนี่ยการที่จะถ่ายคลิปคนอื่นลงเนี่ย เราจะต้องนั่งดูว่าเนี่ยลงไปแล้วมันมีอะไรมันต้องรีดูสิหรือตอนตอนที่คุณถ่ายคุณก็ไม่เห็นแล้วมันออก มันเป็นมันแปลว่าเรื่องมัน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 บ่งบอกถึงความเอาใจใส่ และความละเอียด อันนี้มันอันนี้เหมือนคนถ่ายนะไม่รู้ว่าใครถ่ายนะอันนี้ไม่รู้ว่าใครถ่ายว่าถ้าเกิดมันมีอย่างนี้จริงๆมันบ่งบอกว่าอาดิชั่นผมอ่ะ <coughs> ผมถ่ายคลิปผู้อื่นไปลง แล้วแบบกางเกงในเขาออกเนี่ยก็ต้องรู้ว่าถ้าลงไปแล้วมันจะเป็นดีหรือไม่ดีใช่ไหมหรือไม่รู้เพราะว่าไม่ได้สังเกตเพราะว่าไม่ได้เอาใจใส่เลย หรือเป็นหรือเป็นตอนไม่ไม่ว่าจะเป็นตอนไลฟ์สดไลฟ์อะไรก็ ต้องระมัดระวัง ยิ่งไลฟ์สดยิ่งต้อง save